สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนๆรายการที่เคารพครับ สัปดาห์นี้อาจจะเป็นสัปดาห์ของมะม่วงทั้งสัปดาห์เพราะว่าหลายคนกำลังเห็นช่อมะม่วงกำลังเห็นมะม่วงไม่ติดลูกหรือบางคนติดลูกแล้ว แต่อยู่ในสภาวะ ใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมว่าเอ๊ะไอ้มะม่วงที่ติดลูกมานี่ ตกลงว่ามันจะอยู่กับเรา จนกระทั่งถึงลูกแก่ลูกใหญ่ ทำอย่างไงถึงจะเป็นเช่นนั้นได้ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าพอมะม่วงเริ่ม ผสมแล้วก็เริ่มติดลูกเราต้องโชยน้ำ การให้น้ำเป็นเรื่องสำคัญมาก ถ้าท่านปล่อยให้มะม่วงขาดน้ำ มะม่วงจะร่วงหล่นครับท่านผู้ชมที่เคารพครับนะฮะมะม่วงจะร่วงหล่น แต่ถ้าเผื่อท่านกลัวจะขาดน้ำแล้วท่านก็ให้น้ำจนกระทั่งน้ำนั้นเจิงชนิดที่เรียกว่า ใส่เข้าไปโคนต้นมะม่วงจนกระทั่งรากเนี่ยอยู่ในภาวะ รากแช่น้ำ อย่างนี้เขาเรียกสำลักน้ำมันก็ส่งอาหารไปเลี้ยงลูกไม่ได้ลูกก็จะร่วงได้อีกแต่ลูกที่จะร่วงแบบนี้นะครับเรามักจะเห็นว่า ลักษณะของลูกนั้นเป็นไปตามปกติ นะฮะคือรูปลักษณ์ปกติทุกอย่าง แต่ว่าถ้าเผื่อมะม่วงของท่านนั้น ร่วงหล่น ตั้งแต่ระยะหัวไม้ขีดหัวแมลงวันไปจนกระทั่งถึง ลูกอาจจะหัวแม่โป้งแต่ลูกจะเหลืองเหลือง บิดบิดที่ชาวบ้านใช้คำว่า ลูกมะม่วงเป็นตะงอย นะครับอันนั้น คงจะแก้ยากหน่อยเพราะมันเป็นการผสมที่ ไม่สมบูรณ์แบบครับท่านผู้ชมที่เคารพครับนี่ก็คือ การดูแลที่จะให้มะม่วงนั้นติดลูกก็จะต้องดูแลเรื่องน้ำทีนี้ปุ๋ยท่านต้องประเมิน ใบมะม่วงมีกี่ใบ ลูกที่ติดมีกี่ลูกมันมีกำลังที่จะเลี้ยงลูกไหมนั้นโดยธรรมชาติเราก็ระยะมะม่วงติดลูกขนาด นิ้วก้อยหัวแม่โป้ง เราจะเอาปุ๋ยสูตรเสมอ นะครับมาใส่รอบทรงพุ่มหรือจะฉีดพ่นด้วยปุ๋ยทางใบแล้วก็มีเฟติลอนคอมบิร่วมด้วยช่วยกัน โออย่างนี้รับรองได้ว่าต้นแม่จะมีกำลังในการเลี้ยงลูกครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ทีนี้พอลูกติดมาแล้ว มันจะเสียหายอีกเพราะอะไร เพลี้ยไฟ จะมาทำให้ ลูกเป็นคราบสีน้ำตาลแล้วแข็งเกร็งทั้งลูกเลยอย่างนี้ลูกจะโตไม่ได้แล้ว แต่แม้ว่าถ้ามาทำลายตอนระยะลูกโตลูกมะม่วงก็จะเป็นคราบสีน้ำตาลซึ่ง ก็จะทำให้ไม่ได้คุณภาพพอที่จะขายในตลาด พี่น้องที่เคารพครับ นี่ก็เป็นมะม่วง ซึ่งยังอยู่ในช่วงมะม่วงระยะลูกที่ยังเล็กๆเราก็จะต้องดูแลนะฮะอย่างที่ผมได้บอกกล่าวมาในวันนี้ และเมื่อมะม่วงเริ่มโตมันจะเกิดอะไรขึ้นท่านต้องติดตามคลินิกของเราต่อไปครับ